สวัสดีครับกับช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์วันนี้เรามารับรถ ใหม่กันครับ
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ครับโอ้โห อันนี้นะก็จะส่งหนูไปเรียนโรงเรียนครับ โอ้โหอากงอาม่า
นะ ยังดีนะเป็น81ถ้าเป็น71แล้วเสียดายแย่เลย
ถึงก็เป็นไงพี่หนุ่ม
เออ
38กับเป็น132
เออ มาหลังลอตเตอรี่ออก
ครับปี
นะครับ
ไม่ใช่ว่าหรอ
มาแล้วครับ มืดนิดนึงครับ ครับผมอันนี้เป็นสไลด์ลงครับไม่ได้กางปีกนะครับ ยังดีนะเป็น81ถ้าเป็น71นั้นเสียดายแย่เลย
เข้าบ้านเลยไหมพี่
ครับเลยครับ <coughs> ไปจอดนี่นะครับ ครับ ครับ รถประจำตำแหน่งครับ เรือไฟแซด
ถูกกว่า
เท่าเดิมแหละ
ก็เหมือนกัน
แล้วก็เลี้ยวเข้าบ้าน แล้วไง
ดูตาเขาเลย
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะร้อน สนใจ ใครทำ
ครับ
เอาหน้าออกไหมคะ
ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาหน้าออก